มาจ้า วันนี้เราพามา เที่ยวรีวิว ร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะ ชื่อว่า cafe de’ forest ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะ วันนี้ด้วยความที่เรามาทำงานเป็นวิทยากรที่นี่ แต่ว่าคลิปนี้เราถ่ายมาเมื่อปีที่แล้ว เพิ่งจะได้มารีวิว นี่ก็คือบรรยากาศภายในร้าน กาแฟรสชาติดีเลยล่ะ ร้านค่อนข้างมีเมล็ดกาแฟให้เลือกหลากหลาย ใครที่ชอบเมล็ดกาแฟที่แปลกแตกต่างออกไปก็ลองพูดคุยกับทางบาริสต้าได้เลยนะ ร้านกว้างขวางมีที่นั่งหลากหลายมากๆเลย ร้านนี้ก็มีที่จอดรถหรือว่าจุดจอดรถแยะพอสมควร ใครที่เคยไปกินร้านนี้ก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่าชอบเมนูไหนกันบ้าง เดี๋ยวถ้าเราได้มีโอกาสไปที่มอขอนแก่นอีกก็จะแวะไปชิม อ๋อที่นี่มีเค้กและก็ขนมต่างๆแบบนี้ให้เลือกด้วย ร้านนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับคณะเกษตรศาสตร์นะ ใครไปเที่ยวในมหาลัยขอนแก่นก็ลองแวะไปชิมกันดูนะ